น่ารักกวาดบ้านนะครับกวาดบ้านกวาดใบไม้ใใเออน่ารักอะ่ะน่ารักจริงจริงโอ้โหกวาดพอกวาดปุ๊บฝนคืมมาปั๊บอุดรู ก็บอกด้วยดิเทวดาซาช่วยกวาดให้หวยเดะเดๆหน่อยสักห้าแสนเออสักห้าแสนเทวดาลูกค้าเทวดาเออห้าแสนห้าแสนนะเดอเบาเข้าฝันเข้าฝันเนี่ยง่าย,ายดิย